สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พบกับรายการผ่าดวงคนดังผ่าสถานการณ์เด่นค่ะ
โอ้ยผมต้องท่านผู้ชมครับผมต้องยกมือ ไหว้คุณทิพวารีนะครับ
<laughs> ไหว้ดิฉันทำไมค่ะ
แม่นแม่นครับ
ว่า
เฮ้ย
<laughs> จะบอกว่าเบื้องหลังความแม่น
แม่นอย่าง ตกตะลึง
เออเพราะว่า
เงงงันครับ ก็เมื่อวานไงที่เราดู เรื่องพลังประชารัฐ
ค่ะ
จำได้ไหมแล้วผมบอกว่าผมไม่เล่าอะไรเลย
จำได้
ถามกันด้วยคำถามเลย
อืม
ว่าตกลงประชุมวันนี้เนี่ยแตก หรือต่อ
อืมค่ะ
ถูกไหม
ใช่
แล้วคุณเปิดไพ่มาไม่มีอันไหนบอกเลยว่ามันจะแตก
ใช่ใช่ไพ่สวยหมดเลย
ถูกไหมท่านผู้ชมย้อนไปดูได้เดี๋ยวให้คลิปที่แล้วที่เราพูดกัน
ใช่ค่ะ
นะตอนนั้นเนี่ยที่ผมมาเฉลยตอนหลังคุณจำได้ไหม
จำได้
ข่าวมันออกมาเนี่ยมันมีแต่ในทาง
คือดิฉันฟังดิฉันก็งงว่าแล้วไพ่ดิฉันเปิดออกมาดีหมดแล้วเล่ามาดูทรงเหมือน
แต่ผมมาเฉลยเนี่ยมันไปอีกทางหนึ่งเลยถูกไหม
อ่าตอนแรกคิดตอนเล่าเกริ่นๆมาแรกๆคิดอยู่ว่าโอ้ยดูทรงจะเสียนะดูทรงจะเสียมากกว่าดีทำไมไพ่เปิดออกมาดีหมด อ่าค่ะ
ถูกไหมปรากฏว่าวันนี้เป็นไปตามที่คุณว่าเลย
อืม
ตอนแรกรัฐมนตรี ที่ยื่นใบลาออกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำท่าจะไม่เข้าประชุมไม่รู้จะมีการประชุมด้วยหรือเปล่า ปรากฏว่าจู่ๆ เข้าพร้อมกัน
ค่ะ
แล้วผลที่ออกมา จำได้ไหมคุณมีไพ่ อะไรนะ
ราชาถ้วย
ราชาถ้วยใช่ไหม
เป็นบทสรุปอยู่
เป็นคนที่จะ
ผสาน
ประสานหรือว่าทำเรื่องนี้
อืม
ปรากฏว่าเป็นแบบนั้นเลย
อืม
เสร็จการประชุมปุ๊บทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
ธรรมนัสยังอยู่
อืม
ไม่มีรัฐมนตรีลาออกแถมได้เพิ่มมาอันหนึ่งก็คือ มีชื่อพลเอกประยุทธ์
อืม
เป็น เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
แคนดิเดตนายก แล้วก็มีรัฐมนตรีโดยนำโดยคุณชัยวุฒิเนี่ย
ค่ะ
มาแถลงเป็นอย่างที่คุณดูไหม
ค่อยโล่งใจ
หมอดูก็โล่งใจเป็นผมก็ต้องบอกว่ายกมือไหว้ละครับเพราะว่ามึงจะแม่นอะไรขนาดนี้
<laughs> ค่อยโล่งใจ <laughs> คือจริงๆดิฉันไม่ทราบเรื่องเลยต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ได้ตามเรื่องการเมือง
ก็ถึงผมถึงบอกว่าผมไม่ได้เล่าให้คุณฟังก่อนไงผมถึงไม่ได้บอกก่อนไงเพราะถ้าบอกก่อนคุณจะ
ค่ะ อืม
กลัวคุณจะมีไบแอดถูกไหม
ไม่แน่หรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกริ่นเรื่องมาก่อนแล้วเรื่องดูทรงว่าจะเสียแบบนั้นนะดิฉันอาจจะทายจากดีเป็นร้าย
ไม่รู้
<laughs> เอาแต่ก็ตามไพ่นั่นแหละท่านผู้ชม
ก็ท่านผู้ชมลองไปย้อนดูครับต้องถือว่าท่านผู้ชมระวังกันนะครับนี่นะระวังไว้นะฮะแต่ทีนี้วันนี้เรามาอีกเราไม่ได้ไปพลังประชารัฐแล้วนะ
ค่ะ <laughs>
มีเรื่องอยากดูเหมือนกันแต่เดี๋ยว
ค่ะ
สต็อปไว้ก่อน
อ่ะ
วันนี้ไปที่อีกด้านหนึ่งมั่งออกมาแล้ว
อืม
อันนี้ก็ต้องถือว่าต้องไปดูคลิปเก่าเราเหมือนกัน
อันไหนอันไหน ค่ะ
นะเพราะว่าเราเคยดูเพื่อไทยเรื่องแคนดิเดตนายก
อืม
และตอนนั้นเนี่ยมันมีไพ่ผู้หญิง
ใช่ใช่
ใบหนึ่งเป็นไพ่ผู้หญิงปริศนา
ค่ะ
ขึ้นมาเราไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ่าใช่ใช่
เพราะตอนนั้นนอกจากคุณหญิงพจมานแล้วก็ไม่มีผู้หญิงที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อไทยเลย
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
เป็นผู้ชายหมดเลยใช้วิชาเดาผมไม่มีวิชาความรู้เรื่องด้านโหราศาสตร์ผมใช้เดาเอาว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งหรือเปล่า เพราะว่าดูเป็นคนเดียวที่มีความสนอกสนใจเรื่องการเมือง
อืม ค่ะ
เพราะคุณหญิงพจมานเขาก็เรารู้อยู่แล้วอย่างที่เราบอกคือ เป็นคนคุมเจ้าของพรรคอีกทีหนึ่งแล้วจะมาเป็นหัวหน้าพรรคทำไมล่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าก็ขึ้นมาเป็นแค่ผู้หญิงอะแต่ว่าใครเนี่ยดิฉันนึกไม่ออกก็เลยต้อง
แล้ว และตอนนั้นไม่มีใคร ไม่มีใครพูดถึงอุ๊งอิ๊งด้วยเพราะข่าวอุ๊งอิ๊งก็ไม่มีถูกไหมปรากฏวันนี้เป็นไงล่ะ
ไม่มี ใช่ คือวันนั้นน่ะดิฉันก็เห็นว่าด็อกเตอร์พูดคนเดียวเนี่ยแหละเกี่ยวกับเรื่องอุ๊งอิ๊งอะว่าอุ๊งอิ๊งหรือเปล่า
โทษนะ กูพูดแล้วก็ไม่มีใครฟังกูเท่าไหร่หรอก
<laughs>
แล้วเป็นไงวันนี้
เออเป็นไง
แดงพรึดมาเลยไหม
อ่า
แดงพรึดมาเลย
ใช่ค่ะ
แดงจนเดี๋ยวเราต้องมาดูแล้วเดี๋ยวคราวหน้านะ ผมว่าแดงจนธนาธรกับพิธาต้องตกใจอะ
<laughs>
ว่ามึงจะก๊อปอะไรกูเหมือนขนาดนั้นนะ
อ่า
แต่วันนี้เอาไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
มันไปดูดวงคนอื่นไม่ได้แล้วล่ะ นอกจากจะดูดวงแพทองธาร
อืม
ชินวัตรกับพรรคเพื่อไทยเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนยังไม่ต้องไปไกลถึงว่าจะได้ไปอยู่ดูไบตามพ่อตามอาไหมอันนั้นให้ไปดูใน
ค่ะ อุ๊งอิ๊งอะ
Talk to Way
ซึ่งกติกาก็เหมือนเดิมนะว่าถ้าเกิดว่าแม่นเนี่ยก็เป็นความดีความชอบของหมอใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่แม่นเนี่ยโทษทัณฑ์ต่างๆใดๆก็
เอามาที่ผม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 
ให้ไปที่ดร.เวทินนะคะ
มาที่ผมมาที่ผม
คำถามก็คือว่าคุณอุ๊งอิ๊งนะเขาถูกโฉลกกันไหม
แพทย์ คือแน่นอนมาขนาดนี้แล้วใครจะกล้าตีนไปขวางอ่ะผมถามเถอะ มึงกล้าเหรอ
อ้าวแต่ ดิฉันพูดอยู่นิดนึงครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าท่านผู้ชม ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วอะ ที่หญิงปริศนาอันนั้นอะจะบอกว่าโลโก้พรรคเพื่อไทยอะก็ออกแบบดูโฉลกกับผู้หญิง
เหรอ
ดูโฉลกกับผู้หญิงเพราะเป็นธาตุน้ำนะ
เนี่ยมาถึงขนาดส่งคนนี้มาแล้วเนี่ยผมถามว่าใครในพรรคเพื่อไทยจะกล้าตีนไปขวางคือขวางเมียยังพอยังเข้าใจได้นะอาจจะมีแบบนั้นนะแต่ขวางลูกเนี่ยคุณเข้าใจไหม
ค่ะ
มันยิ่งกว่านะ
<laughs> เขาต้
แต่แสดงก็ต้องคิดแล้วนะ
องยอมลูกมากกว่าเมียใช่ไหม
เอาคุณดูก่อนคุณดูก่อนคนก็อยากจะรู้แล้วว่าแหม
เอามาแล้วเปิดไพ่ใบแรกมานี่
เอามาเอามาโอ้โห
มาได้เป็น6ไม้เท้า6ไม้เท้าหมายถึง
โอ้ไม่
การได้รับการต้อนรับยอมรับด้วยนะเป็นผู้มีเครดิต
โอ้โห
เป็นผู้มีเครดิตดี
เป็นผู้มีเครดิต
6ไม้เท้านะคะโอ้โหมี
เป็นมีบัตรเครดิตหรือเปล่า หรือเครดิต
เด็กถือถ้วยมานะคะมีเด็กถือถ้วยมาคือ
โอ้โห
ความข่าวดี นะเป็นข่าวดี 7ถ้วยอันนี้ถ้วยล้มซะแล้วเนี่ยนะคะ
อ๋อ
เอาต่อมาดีกว่า
<laughs> มีถ้วยล้มด้วย
ต่อมาถ้วยล้มนี่ก็คือหมายถึงว่าความฝันอะไรที่มันแบบ
อ้าว
มันไม่อ้าวมาอีกแล้ว 1 เหรียญนะคะ 1เหรียญ
อ๋อมาอีกแล้วมี ยื้อมียื้อเหรอ
มียื้อมีแย่งเหรียญกันด้วยมาจบลงด้วยไพ่1เหรียญนะคะทีนี้ก่อนจะจบเนี่ยไอสิ่งที่ทับเอาไว้เนี่ย7ถ้วยนะคะหมายถึงว่า
อืม อืม
ความฝันอะไรที่มันมากมายอลังการล้านโปรเจกต์เนี่ยมันอาจจะไม่ไปถึงแบบไปคว้า
ก็เขาบอกแล้วว่าพ่ออยากกลับบ้าน อยากกลับมากราบแผ่นดิน
เนาะ
นี่
ดูถ้วยล้มๆอ่ะ
โอ้ยสงสัย คงจะ ดูไบต้องมีเช่าที่เพิ่มมึง
ไม่ดิจริงๆดิฉันก็เชียร์ให้เขากลับเนาะ
ไปอยู่ด้วยกัน ทำไมอ่ะ
เอาก็กลับมาสิก็อยากกลับก็กลับมาสิเป็นไรล่ะ
ก็เขาไม่มีใครว่าอะไรนะ
เออ <laughs> ใครๆก็อยากให้กลับ
ก็
ก็ไม่อยากให้กลับเหรอ
กลับมาก็รับโทษเท่านั้นเอง
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ถูกไหม ก็รับโทษเท่านั้นเองก็มาเข้าสู่กระบวนการ
ก็กลับมาสิ <laughs> ใช่
ผมว่า เอาดูคนอื่นก่อนเดี๋ยวเราจะไปเรื่องอื่นตกลงดีไม่ดี
ค่ะ ตกลงแล้วเนี่ย
เหมือนกับต้นจะดีปลายจะดูไม่ค่อยดีเลย
ดี ก็ดีอยู่ในพรรคนั่นแหละดีค่ะ <laughs> ก็ดีอยู่ในพรรคนั่นแหละนะคะเพราะว่าอะไรเครดิตเขาดีไงเครดิตการยอมรับเป็นข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เอาเหรอ ก็
เป็นข่าวดี
ถูกนะเพราะ ว่าภาพที่ออกมาวันนี้ ก็ดูแล้ว ก็ ผม คิดว่ามีคนพยายามเอาเรื่องเก่ามาพูดแต่ผมคิดว่าแล้วก็แล้วกันไปเหอะบางเรื่อง ถ้า ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าใช่ไหมโอ้ เหมือนเรื่องคุณพิธาแบบนี้ กับคุณต่ายเนี่ย
ค่ะ
นะ โอเคในทางหลักการก็ลองว่ากันไปแต่ว่าคือ ถ้าเอามาทิ่มแทงกันผมว่ามันก็ คือเขาก็จบเคลียร์กันไปแล้ว ถูกไหมเรื่องของ สอบเอนทรานซ์เนี่ย
อืม
ถูกไหม ของอุ๊งอิ๊งเขาเนี่ย ผมว่าเขาก็ไม่ได้ดันทุลัง
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
เขาก็ไปเรียน เป็นรุ่นพี่ของเนติวิทย์
ค่ะ
เนี่ยไหมแล้วก็มาสายนี้ก็ถูกแล้ว
คือดิฉันคิดว่าอ้าวถ้าดวงพรรคนะกับดวงอุ๊งอิ๊งเนี่ย บทสรุปเราต้องไปที่บทสรุปเสมอ
ว่า
ว่าพรรคกับคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะถูกโฉลกกันต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะเพราะว่า
อ่า
ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด เรียกว่าดีที่สุดเหมาะสมที่สุดถ้าจะเป็นคนอื่นเข้ามาเนี่ยก็จะไม่ได้ก็จะ
เออ อืม
ไม่ได้รับการยอมรับอย่างนี้อาจจะไม่ได้แบบผสานผสมกลมเกลียวอะไรหรือจะผลักดันโปรเจกต์อะไรได้มากมาย
เหรอ
นะคะต้องเป็นคนนี้ต้องเป็นผู้หญิงบวกกับ
ไม่ผมว่าเป็นคนอื่นก็ได้รับการยอมรับแต่อาจจะมีอะไรไปนินทาข้างหลัง แต่ถ้าเป็นคนนี้ก็อาจจะน้อย
<laughs> แต่บวกกับโลโก้ด้วยบวกกับโลโก้ที่เคยบอกว่ามันดูนุ่มๆกว่า
อ๋อแปลว่าคุณมองว่า มันต้องดูภาพรวม ไปพร้อมกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ดูแค่ว่าอุ๊งอิ๊งเข้ามา
อืมต้อง
แต่ต้องไปดูโลโก้ด้วยดูสีดูอะไรที่เราพูดถึงเรื่องเอาสีน้ำเงินออกไปเนี่ย
แน่นอนแน่นอน แน่นอนมันถูกโฉลกกับผู้หญิงนะโลโก้ที่มันเป็นไม่ได้หมายถึงเอาสีน้ำเงินออกนะหมายถึงโลโก้ที่หัวกลมๆอ่ะที่เขาเปลี่ยนอ่ะ
ถูกไหม อ๋อเหรอ
โฉลกกันโฉลกกันมากกว่าไอ้
แล้วไอ้ตวัดลายมือเนี่ยล่ะ
แหลม
ลายมือโทนี่นี่ล่ะ
ๆก็คงไม่เกี่ยวกันหรอกคงเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกอะไรแบบเนี้ย
เหรออ๋อเหรอหรือไม่ก็เป็นยันไงเป็นยันที่บอกว่าพวกมึงอย่าหืออย่าอือกับลูกกูนะ
<laughs> คงจะ <laughs> มันเป็นเขาเรียกว่าการสร้างแบรนด์ที่หลอมรวมจิตใจไหม
หลอมรวมคนในตระกูลหรือเปล่า
พูดอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> ทักษิณคิดยังไงเรารู้อยู่แล้วเพราะคุณทักษิณก็เดินมา ตามแนวเดิมคือเอาคนที่ตัวเองใช่ไหมไว้ใจนะ
ค่ะ
แต่ถึงขนาด ต้องเป็นลูกแล้วนะ
อืม
ครั้งนี้แต่คนที่เป็นแม่ นี่คนที่เป็นแม่ เนี่ยนะซึ่ง ต้องมองนะว่าระหว่าง คล้ายๆว่าความ เชี่ยวชาญชำนาญการในเรื่องของการบริหารจัดการอะไรเนี่ยต้องถือว่าคุณหญิงพจมานก็ไม่ใช่
ค่ะ อืม
มือรองใครนะ ในทางการอยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง
เขาเรียกว่าแบบเบื้องหลังของการของความสำเร็จนะเบื้องหลังของ
ถูก ลมใต้ปีกอะ
ความสำเร็จของฮีโร่ทั้งหลาย
ลมใต้ปีกแล้วไม่ใช่ลมแบบ
อืม
แผ่วๆนะคือมาแบบมาเป็นพายุบุแคมอ่ะ
ค่ะอืม
ก็ไม่ธรรมดาแต่ครั้งนี้เป็นลูกนะซึ่งเดิมพันครั้งนี้มันถ้าถามว่าเสี่ยงเยอะไหมก็นะ ถือว่าเอาไม่รู้ละแต่ดูเอาสรุปอีกทีแล้วกันของคุณที่ดูมา
สรุปดิฉันก็ยังบอกว่า กับพรรคอะเนาะคุณอุ๊งอิ๊งอะดวงคุณอุ๊งอิ๊งกับดวงของพรรคโฉลกกันแล้วก็ไม่มีใครที่จะเหมาะสมและทำหน้าที่เนี้ยได้ดีเท่ากับเขาแล้วเพราะดิฉันว่าโอเคที่สุดหมายถึงว่า สมบูรณ์ที่สุดโอเคที่สุดในระยะเวลานี้นะในระยะเวลาช่วงนี้ค่ะ
เอาก็ดูกันต่อไปครับนะฮะแต่จริงๆก็เราก็คงรู้อยู่แล้วถึงแม้ว่าจะเข้ามาเป็นแค่ โดยตำแหน่งก็คือเป็นประธาน ที่ปรึกษาอะไรเนี่ยนะฝ่ายอะไรการมีส่วนร่วมแล้วนวัตกรรมอะไรเนี่ยแต่จริงๆก็คือเข้ามาในบทบาทไหนนะครับนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับในพรรคจะมีใครก้าวตีนเข้าไปขวาง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถูกไหม นะเอาก็ดูกันต่อไป
ค่ะแล้วก็อ่ะ
นะ แต่วันนี้เดี๋ยวมันมีช่วงนี้29 30 31ขายของหน่อยเขามีโปรนี่เม็ดมะม่วง
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็เรียกว่าโปรหลอนขนหัวลุก
โปรรับฮาโลวีนอะไรอย่างนี้เหรอ
โปรรับวันฮาโลวีน
โอ้โห
ถูกไหมแล้วก็5แพ็ค5 แพ็คเนี่ย965ไม่ขาย
ค่ะ อืม
ขาย888นี่อ้าวนะครับท่านผู้ชมสนใจนะครับติดต่อเลยข้างล่างนี้
ค่ะ
โปรรับฮาโลวีนนะครับโปรก็เรียกว่า
อ่า
สยองพรองเก้าคือลดราคากันขนลุกขนพอง
ค่ะ อ่า
นะ
จริงๆก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ที่ทางไทยยิวอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะเราทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะข้างใต้คลิป
สำหรับเม็ดมะม่วง ทำไมจะมาลดเม็ดมะม่วงตอนนี้เพราะกินเม็ดมะม่วงแล้วแบบจะ
มันเป็นช่วง
ผี ฝรั่งจะไม่กลัวอะไรเงี้ย
มันเป็นช่วง <laughs> มันเป็นช่วงกำลังจะเปิดประเทศ เกี่ยวอะไรกัน อ่ะ
มันเกี่ยวเหรอเปิดประเทศกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์
เกี่ยว เกี่ยวเพราะว่ามันเพิ่มความมันค่ะ
โอเค
เพิ่มความมัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
<laughs> เอาละค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้ามาติดตามดูกันนะคะว่าเราจะเอาดวงนะคะของคนดังคนไหนของวงการการเมืองหรือสถานการณ์เด่นสถานการณ์ไหนมาผ่ากันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ